อ่าคมมาคมสอบได้สมัยดีเด้อเป็นกับมุกนะสบายเด้อปเนาะอ้โปๆกันเนาะไปนั่งค่ะไปนั่ง ับสบายดีสบายดีโปรไวสิเจ็ดพี่น้องทังไทยผังลาวและต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเขาสู่ซองมาถาบ้านเฮาอีกแล้วพ้าพูดมาพ่อก็้าพากันยุคปีละพอ่อพี่น้องไงมาอย่ากมีความผังไทยเนาะมึงเดี๋ยวว่าเป็นพาเที่ยวมึงนเนาะโอเคทบาบ้านแต่สิบภาพมีพี่น้องกับหน่วยงานคนเลยเนาะว่ามีเป็นกับพามาทานข้าวเนาะโอ้ยบ้ันคดีใจลา ผมเอพี่น้องเลยประมาณเจ็ดโมงนีน่เนาะว่าเาก็น,นอนมานำดดบรตมืดขึ้นขึ้นไปครับนอนอยู่มอสิบหน่อยโอเคทางมาถายกัสิาพี่ป้าน้องไปหาทั้งเันเลยีอ,อีกไ้งโป้บบอะครับเอ,อเงกระเพาะปดย้ยกระเพาะอันทันทีทันทีหลย เอาทำมาก่อนทำมาก่อนขาากุ้งอ่ะกุ้งสองจานสบายดีด้อเับมกนะสบายดีแน่ประตูตึ้เนาะ้า่กันเนาไปนั่งขาเป็นสบาดีใจาร มบายดเ้ยว่าไทยโยต์น้องสมานโอ้ยเป็นจังไรก้มู้ซึกของเจ้าผงมเมื่อกี้นเมื่อกี้ตื่นเต้นเลย่ตื่นเต้นมากนอนมาทุกทางมาคืนนี้เมื่อยนอนในรถใครเนแบบรถึ้กับอะรกดโอยโอยอนนัแบมาเที่ยวในครั้งแรก่อางบนบนวยบข้างแรกเ้เที่ยวไก่ด้ยเที่ยวไก่เป็นที่ข้างแรกบ่ เดี๋ยวไกลที่นั่นพังเลยโดยโดยกรจลายเนาะก็สิยกมาแต่เหดเวียงนะนียวันน้มีโอกาสไปสีไปเยรที่น่ะบางทางโยโยคือว่าบางทางครับครั้งเด็กวชีวิตบ่กีนก็คือกันบออังบ่าวขาผมมีเพื่อนมาทางเรื่องีฟิเยรมาหมดนี่มาซูเปอร์มาเที่ยวเนาะโดยโดยคือว่าเนา ถ้าผมมีจะพูแต่พาเนาะ่วนนั่นอง,อ,งอะตัว้า,ากว่าเซียมกูหลายเนาะมังหลงง่ายมากเห็นกะแบบฮักขึ้นเ<ม>นาอขึ้ยังไ่เคยเห็นเนาะดีกวานน่านี่เนาะ <c ười> เวัสดีครับสวัดี่ๆตกินให้กับขอกินกเพราหมูกรอบก่กินที่แ้ามเพิ่นแกงห่ไม้มีบ่พนมานได้บ่ีผมของาเบิ่งนี่ป่าหน่อไม้บ่มีแถวนี้เนาะเนาะอ่าาัขาเลยเนาะนําหัวโตไปใหญ่นะเป็นได้น้องสมมา ดีใจดีใจแต่ในเจ้าสองคนเมื่อคืนนี่เมาอยู่เมารถบ่อันนี้ม่ได้เมามันได้เมา่มม่วนั้นง้ตอนที่รถบ้าแต่ว่ารถ้วเป็นอยางเซซีเซซเคะเนาะตกีเ็นจะไกินเหล้าบ้าเานเอากับเขาปุ๊กเีพ๊กนะ แอนบอกนะบ้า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 คืบ้านาเาเลยแดดแบเลยตัวยบึงนี้นะเนาะอาอวะตุ่มเลยเลยอาเลยให้เนาะตื่แสบเลยอันนี้ซื้อเนยังไงอันนี้แบบผ้าไงแบบผ้าผ้าเขาฉันรวมอ่ะอผ้าทัมันอยู่แต่เบิ่งมันคือชี้แ่กเาพอบิบาดมาเราต้องันอ่ะ คอยคิดว่าพักไทยนะวดน้ำไปต่อได้เห่อหแช่มหน่ยเหยเนาะพอนางรถออกมาแต่ถึงนแต่แ้นเพิเนาะตัมาฮอร้านุเกอยประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมง่หรือเจ็ดโมงเท่าไหร่ประมาณนี้แหลเจ็ดโมงเนาะปักหน่ยสั่งโมงเลยเนาะ ว่าทามหาจ๊ะน้องน่ะกันแมนอยู่ว่าพันกระเพราคือว่าไก่ไก่ตัวเมืองอ่ะหลายตึงบ่สมัยน้องเต้นแล้วบ่เตซนแล้วไปเตนดีใจตอนนี้ดีใจบ่อ่าตอนมาผับตได้เต้นเนาะ คุณชายขาเป็นที่อะักอกนไดที่บนไเป็นร้านประจำเนอะอันนี้นาจะเป็นร้านประจำโอ้โหจุตั้งยเยเบาเว อร่อยก็ต้องกินให้อร่อยก็ต้องกินเอาปแา่อร่อยแซ่บตัวงเชให้ไงเนี่ยเนี่ยเป็นสุนีกโก็เพิ่งคันมาเป็นอของตัวเมืองเนาะโดยเพราะว่าอยู่ในชนบทเนี่เพราะว่าเพิ่งมีฟาร์มเป็นทองฟ้าเลยต้องอยู่ไกลสถานที่ตัวเมืองแบบซ้ำข้ามหมู่ที่เนาะคุณรู้ไหมเนาะ nó rồi thì đưa vào keo cứ <laughs> <laughs> <là> <laughs> <tôi> <laughs> đi luôn ạ. Ừm. Đi Alo người đi mà tạm biệt quý เทาอยบ้าคือวานเทาอยู่บ้านไไหนคือเนาะแซ่บแซ่บใส่ดาวบาได้หมเลยบาั่เป็นหมกอบยี่วานเทาเนอบมีวะเนอะเนะสบาใส่ิเลยเนาะผักเนาะ อ๋อไม่อ yeah. ้นะทำยังไงไม่โต้มันกินก็ขึินไปอยาจต่ว่าอย่าปิดเลยแต่ผมกินไม่อร่อยเลยกินทุกวันเนี่ยตอนเช้าเขาอกกลับพ้อ เนะตอกมานาเนาะมาจากมะเขืมเ่งเนาะแต่นี่ก็คือแบบมีตะมืกับผัดกะเพราบ้าไโยเนาะเจ้าอ,อย่างเง,นงนนีนี่ตรงนัง่องเจ้าเนี่ยาดิจูเป็นใบารทยมาดนแบเซบบเบบาเนาะ เดือมค้าค่ดีเจ้าน네 <oh> mmm, ี่ค่ะไจบอกแต่ค่นเสบเลยีกี่เรหนงนี้เยิวเข่าเบาถายเยเมื่อนนีกพต้องห้องก่อก็ม่เตื่อนี่คือานมมาให้ในีี่้ดิมกเริ่มกิจะไม่เช็ดค่อยกับอบอกจเพิ่มเนกันแน่อยาเพิ่เ่ อยากอ้วนเหมือนเนี้ยอแต่ไม่อ้วนเยอะนะแล้นี่จะเป็นตันแล้วเนี้ยแหวนอ้วนเป็นตันนะนี่ยพยายามจะกินให้เยอะๆยอะกินไปนะแล้วมันก็อยู่ตอนเนี้ยน้องกับบาครับน้องลาบกันเนาะ กลิ่นะไม่ละสูงกินกินผลไม้ที่ที่ไม่คิดว่าน่ะเยอะมากเป็นเป็นสิรายกุ้งเนี่กุ้งที่บ้างท่าไม่เคยได้กินเมนมีแตงโมอยู่หนึ่งลูกมีสับปิดาโอ้มาสีดามากแล้วก็มีน้ำจิ้มมันนี้น้ำปลาหวานมีพริกกับเกลือด้วยอ๋อคือมาเอาใจทุกอย่างเลย

อิมเป็นทีเรียบร้อยว่าสมุนไครอร่อยมากปูซากำหมึกุปูหอยปลา นำเนาะอี้เรียบร้อยโอเคคือว่าับบ้านต่อเนาะบัดนี้อ่าสบายดีอกทือเนาะบาใส่อยู่สบายดีเด้อเพิ่นสิพาไปเที่ยวเพิ่นเว้านะจักคเคยได้ยินเพิ่นเาสิพาไปเที่ยวเขาไเขาไเออชื่อแลบ่เจ้ายนัอันลกบ่งว่าทุกบ้านถมันสิคือบ้านเฮาอยู่บ่เราเข้าไปอยู่มัน มียังว่าสยอยู่นะตอนมันแบบเป็นไพคือในทอดผัดอันนแบบไพ่ไหลจะย่าลงในแบบเจ้าได้ทดลองบึ้งเจ้าได้เข่าไปลองบึ้งเนาะหมูเสือขาเขาหลี่นูปวดขาเขาลองเคยเห็นมาทาก็ยังไม่เคยบบึ้งนาะสัมผัสบึ้งว่ามันเป็นยังไงว่าคนป่วยหอยบะโมเมนตัวนี้กับกินเข่าอิ่มแล้วบ่าทาเจ้าเข่อิ่มแล้ววะอิ่มแล้วเศบอะเศษโย คือว่าโอเคอย่คีกทับขีคทับผู้ตรงล่างบ้ากเ่นยเนยโอเคจะตนองปูไปพ่อกันอยู่คุณเนาะมันนี่บังนำกันตไปตอนนี้กำลังกลับไปวันพักนวันเนาะกำลังหาอะครมตัวหอดนะนาห่อบันมันถักแล้วมันี แม่บอลชายโยมันนี่พักพอดก้อนเมื่อนี่แม่แม่เมื่อวันจังไปโตบอลก้อนน้ำก็พักพอดก่อนมื่อเขาก็นั่งรถมาเมื่อยแล้วแม่แม่เงี้ยเนาะโดยโดยฟาสต์ลงไปยืดรูมคุณแต่มันนี่โดยพอดไปทีเรียบร้อยเนาะหัวพอลผัดเรียบร้อยเนาะบัณฑิตหือว่าผักนอนพักฟอดบัณฑิตเนาะยังบาท้ามาก็อ๋อเงี้ย ของเก่าแก่ในบอกนะฮะพูมาว่าของเก,างเกา่าแก่ที่แล้วไปเที่ยวบราซิลไงครับครับไปเที่ยวประเทศบราซิลเออเราซื้อนกเนี่ยมาชุดหนึ่ง<อ>ไม่ไม่ไม่ใช่เบาเบาเน,นี่ยน<ไ>้ำแตกมากระหมอ่สองหยกอ่าเป็น,เป,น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 เป็นหินนันนี่เป็นหินนะมิทีไม่ใช่หยกเป็นหินนั่นนัเลยโอ้ไม่ไม่เบาเลยเนี่ยหนัก

เราคอยจับกล้องมันจะคอยเหตุอะไรก่อนในตอนที่เล็กหน่นะเอาขาเข่าซี่บอถ่ายอ๋เจ้าเจ้าเหตุเจ้าเฮ็ดลองเบิ่งยุกกะนั่งที่ได้บ่ลเอานอนเองนั่งแล้วเฮ็ดเอาเฮ็ดแังไนี้มาหนึ่งมือซุปข้อนี่มือซุปข้อนี่แก็บข้อนี่้ขายเลยกดไปเอาเบิ้งซะลองเบิ่งเจ้าลองหรอพ่อคนลองแล้วหวังอ๋อไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเราทำบอดถ่ายที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเอ้าจะมาจับกล้องให้คอยใส่เอามาใสเนาะเบิ่งลองมบิงจักรบะ ข่อยเลมันมันหนีบขาไ้เลยเมื่อบได้เลยบ่ถ่าย้นี่กเป็้เอ่ก่อนเจ้าเด้อเ้อเฮ้มือเอางิบเด้อมันบบ่เวดยังโอเคักเป็นอะไรคงสึกจับไเฮตัวนี้คือบุญอ๋อจุดนำเนิดนี้ม่ีคล

ปเดี๋ยได้ปะดิหนูอะเขาจะพอลังฮะพอลวะหนูจุ abei, ไอ้โอเคท่านพ่อแม่พ no ี <Blaze the issue> ่น <kind> ้องทางมอตากันแสดงขอโตัวจบคลิปโรงเรียนตรงนี้ก่อนเนาะทางมอตากันขอบุญขอบคุณคนเนอะผู้ใหญ่ระดับเยี่ยเนาะที่เพิ่นเลี้ยงเขาเลี้ยงน้าหรือว่าเพิ่นฟ้าเป็นพี่น้องเลยเพิ่นดีดีเนาะหรือว่า บนอยู่บนเสาหางทุกยานทางบอตา,าขอบุญขอบคุญเป็นไงบันเด้อที่เป็นมีตาเด็กน้อยตาดำดำที่เข้ามาในเมืองครั้งแรกเนาะหรือว่าป้าเติร์นเต้นไลายทางบอตากจักบบจ,จักขั้วมาสีตอบบุญแทนคุณเป็นแค่ไหนเนาะ่ไใ,ในแต่ขั้วในแต่หยุกมือสิบนิ้วใส่เพิ่นเนาะโดยโอเคทางบอตากจะเรียกว่าโ,โตจบคลิปต้องเพียงเท่านี้ ตอนนี้นะเนอทั้งบ่าวาบ่าพิษพลาดประการใดก็ขอโทษขอพระน้ำพรมแม่นพี่น้องท้านนี้บ่าวากาสเสดยกลับข้ามมาสบายดีสบายดี